นี่ครับ จุดชมวิว เดี๋ยวจะขึ้นไป ข้างบนครับ โอ้ สูงแฮง <coughs> เดี๋ยวจะขึ้นไป เบิ่งข้างบนครับ ว่าเป็นจังได ชมครับ โอ้ บ่เคยขึ้นมาชมแค่เทื่อ หวาดเสียว ครับชมวิวในกรุงเทพ ครับ ชมวิวมุมสูง นะครับอ๋อ อืมสิมีกล่องซองนะครับไอ้ซองกล่องก็ต้องหยอดเหรียญ นะครับ <coughs> ซองกล่องต้องหยอดเหรียญ นะครับคือมุมสูง ทางกทมจักอยู่ไสแหน่เส้นทางไหนแหน่บ่ฮู้คือกันเด้อบัด อ่ะส้มทางนี้เป็น ทางเรือ ครับนี่ผัดส้มกล้องก็หยอดเหรียญเด้อ อันนี้เสียค่ะ <coughs> ทางเรือ ส้มฟังทางนี้ครับ เฮ้ย ส้มครับ นี่ ทางนี้เป็นทางเรือ
จะซ่องกล้องได้แล้วเนาะ